ขอเจริญพรวันนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ขอขอบใจทุกๆความเป็นห่วงเป็นใย วันนี้นึกถึง น้องก้อย กับแม่ แม่มือหัวแม่มือกับน้องก้อยคุยกัน ฮัลโหลแม่ ว่าไงลูก หนูไม่ไหวแล้วแม่ น้องก้อยนิ้วนี้ หนูไม่ไหวแล้วแม่ เป็นไงลูก หนูทนไม่ไหวแล้วแม่หนูจะไม่ทนอีกแล้วแม่ ต้องทนสิลูก การที่ลูกยิงสายตรงถึงแม่อย่างนี้ อย่าลืมนะลูก ว่าระหว่างแม่กับลูกกว่าจะยิงสายตรงถึงกันเรื่องทุกข์ๆหนูยังมีคนกลางนะลูก หนูยังมีคนที่คอยชี้นำ ซึ่งอยู่ตรงกลาง หนูยังมีความเป็นกลางที่อยู่ตรงกลาง หนูยังมีนางร้าย ประจำชีวิต ที่อยู่ตรงกลาง3 นิ้วที่อยู่ตรงกลางระหว่างแม่ กับลูกที่ยิงสายตรงถึงกัน ทนสิลูก ถ้าทุกเรื่องที่ลูกทุกข์แล้วเล่าให้แม่ฟังทุกเรื่อง แม่จะไม่มีความสุขนะลูกแสดงว่าที่แม่สอนหนูมาตั้งแต่เล็กหนูยังไม่เข้มแข็งเลย อะไรที่มันจะเป็นสายตรงถึงแม่ได้ มันต้องที่สุดแล้วลูก ถ้ายังไหวดูสิลูกใครที่เป็นคนชี้นำให้ลูกในทางที่ดีได้ลองดูเขา ใครที่เป็นกลาง ที่คอยจะไกลเกลี่ยเรื่องต่างๆในชีวิตให้ลูกได้หรือถ้าไม่ได้ต้องนำสิ่งที่พ่อแม่สอนนำไปเป็นหลักในการที่จะเป็นกลางของชีวิตให้ได้ และใครที่เป็นนางร้ายของชีวิตเอาเข้ามาเป็นกำลังใจว่าเขาทุกข์ขนาดนั้นถ้าเราไปเล่นเกมนั้นกระทบกับเขา ลูกก็จะทุกข์มากพอๆกับเขา ฉะนั้นกว่าลูกจะยิงสายตรงถึงแม่ได้ เรื่องสุขๆเล่าให้แม่ฟังสิลูก อย่านำเรื่องทุกข์ๆเล่าให้พ่อกับแม่ฟังมากนัก สายตรง ที่ลูกจะต้องเข้มแข็ง จริงอยู่เรื่องทุกข์ของลูกแม่น่าจะได้รู้เป็นคนแรกแต่แม่ก็อยากให้ลูกมีทักษะในการรักษาชีวิตด้วยสิ่งที่แม่มอบไว้ให้ คือทักษะ3อย่าง ชี้กลางนาง เพื่อให้น้องก้อย กับแม่ คุยกันเรื่องสุขๆสบายดีนะแม่ น้องก้อยนิ้วนี้สบายดีนะแม่สบายดีลูกหนูก็สบายดีจ้ะแม่ ธรรมะวันนี้ กว่าจะยิงสายตรงถึงใครสักคน ขอให้มันเป็นเรื่องสุขที่สะกดด้วยขอไข่ไม่เป็นสุขกอไก่ ขอเจริญพร